โอเคขอต้อนรับสู่วัดตะพังนะครับไปอีกรอบนึง เอ้าทำไมถึงไปอีกรอบ
ไปถ่ายผู้ ไปถ่ายผู้
<laughs> ไปถ่ายพลุ แต่ว่าวันนั้นแล้วที่เราไปถ่ายพลุเหมือนกันแต่ว่าเป็นช่วงคืน
ใช่
แต่ตอนนี้มาตอนกลางวันก็คือแบบ
จริงๆ ถ่ายผู้นี่มันกะเกณฑ์ไม่ได้นะ
บางทีต้องไปกลางวันแสกๆ
มันต้องไปรอ
เดี๋ยวรออะไร
<laughs> รอ
<laughs> เอาเดี๋ยวนี้ซุ้มประตูนี่ยังอยู่อ่ะ
อ่ายังอยู่
นึกว่าเขาลื้อไปแล้ว
เราต้องไปเตรียมตัวไปรอเวลา เป็นหลายชั่วโมงเลยนะ
อ๋อ
บางทีเขาบอกว่าจุดพลุ ทุ่ม45
จุดจริง
จุดจริง สองทุ่ม 15
<laughs>
หรือเกือบสามทุ่ม
มัน จะได้ตื่นเต้นไง
บางทีก็ เอ๊ะ หรือว่า พอดีผมหนีออกมาไกลหน่อย
เออ
ตั้ง
ตั้งกล้องไว้
กล้องไว้ไกลหน่อย
เออ
หรือเขาจะจุดไปแล้วนะ
พลาดเลย
เกือบสามทุ่ม รอถ่ายผู้อยู่
อันนี้คือตอนเย็นนะครับ
ก็บรรยากาศทำบุญ
เอามีทำบุญด้วยเหรอช่วงนี้
ก็ทำบุญ มีหล่อพระด้วย
อ๋อ
ทำพิธีเททองหล่อเทหล่อพระด้วย
ช่วงคลิปก่อนเราไปตอนคืนใช่ไหมไม่เห็นแบบเนี้ย
เราไม่ได้ถ่ายตอนกลางวันจริงๆก็ไป ตอนเย็นแหละแต่ว่าเราไม่ได้ถ่าย
อ๋อตอนเย็นเราไม่ได้ถ่าย
บรรยากาศ วันนี้ก็เป็นอุโบสถ เหมือนเดิมครับ ไปวัดไหนก็ต้อง ชมอุโบสถ แต่วันนี้ ปิดนะครับไม่ได้เข้าไป
ปิดทำการ ไม่ใช่ปิดทำการ <laughs> ปิดโบสถ์เฉยๆ
ปกติก็จะเปิดให้เข้าไปสักการะอยู่
บรรยากาศคนละอย่างกับที่เราไปตอนคืนเลยนะตอนนั้นแบบคนคึกคักมากเลย
ใช่ใช่
แล้วก็แสงสีเสียงนี่แบบ
อืม
น่าจะจุดเดียวกันเลยแหละเนี่ยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ก็เดินเดินชมบรรยากาศกลางวันบ้าง ก็ไปเกือบทุกปีแล้วครับ
วัดตะพังนี่นะ
ไปมา3-4 ปีแล้ว
อยู่แถวไหน
อำเภอสามโคก
สามโคกปทุมธานี
สามโคกปทุมธานี
อ๋อไปทุกปีเลย
ไปทุกปีไปทุกปี
เออ มีอะไรผูกพันตรงนั้นหรือเปล่า แบบมีความหลัง
ไม่
อ๋อไม่ไม่ไม่
ไม่มีนะ มันถ่ายรูปเนี่ยมัน ถึงจะจุดที่เดียวกันแต่ว่าบางทีมันเราเปลี่ยนมุมได้
เปลี่ยนมุมได้
ซ้ายบ้างขวาบ้างไกลบ้างใกล้บ้างแล้วแต่เพราะว่า
อ๋อ เออเออเออ
มันจุดรอบเดียวจบไง <laughs> เราไม่สามารถ
ระบุว่าเอ
ย้ายในวันเดียวได้
อ ก็คือปีนี้เราถ่ายชุดนี้
เออ เออเรามอง
ปีหน้าเราไปถ่ายจุดนั้น
เรามองว่าเอ้ยจุดนี้น่าจะดี เอ๊ะ
อืม
เราไม่ได้ถ่าย
เออ
ถ้าถ่ายจะเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันจะเป็นลักษณะนั้น
อย่างนั้นต้องจัดทุกปี
มีจุดทำบุญทุกจุดนะฮะ
อืม เทียบประทีป ลอยเคาะ
ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นตลาดของกิน เดี๋ยวพาเดินชม
ไปหรือเปล่า
ไป
เอาเลย
ไปแต่กล้องต่ำหน่อย
อืม
ไม่กล้ายกสูง
อ๋อ เดี๋ยวเจอก็เสย <laughs> อ๋ออันนี้คือ
ข้าม
ประดับไฟ
ไปฟังไปหาของกิน